พี่น้องเบิ้ง ผัดคะน้าของ Bai Buriram อร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมาเบิ้งกุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง พุทโธ ผัดมาม่าใส่หน่อไม้ฝรั่งนะ ควันห่วยๆพี่น้องเอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆนี่ พี่น้องกุ้งสดนะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆนะทุกคนเบิ้ง โทปะโทเมนูที่ธรรมดานะคะ ผัดหน่อไม้ นะ นี่ผัดมาม่าใส่กุ้งสดนะคะ ใส่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ยำเด้อพี่น้องนี่ ผักคะน้าแซ่บแซ่บ นะใครไม่มีอะไรกินก็ตามมาเด้อพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพดคักหลายพี่น้อง จัดไปนะคะอยากกินแบบไหนก็จัดไปพี่น้องข่อยอยากกินแบบซี่ข่อยก็จัดไปพี่น้อง มันบ่แพงดอกพี่น้องอืมนะ เราซื้อมาทำกินเองนะพี่น้องอืมตอนแรกข่อยว่าสิป่นกุ้งแหละพี่น้องข่อยว่าสิ ตำป่นนะเอากุ้งนี่แหละ เอามาคั่วแล้วก็ตำป่นนะพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องไผบ่เคยตำป่นกุ้งเนี่ย กุ้งนี่แหละบ่แม่นกุ้งนาดอกพี่น้อง กุ้งทะเลนี่แหละพี่น้องเอามาตำป่นเด้อพี่น้อง มันแซ่บเขาบอกมันแซ่บ